นี่คือบ้านที่เราสร้าง เดี๋ยวจะสอนวิธีทำ นี่นะ แล้วมันจะมีบล็อกตรงนี้อยู่ หยิบมันมา แล้วให้เลื่อนลงมาข้างล่าง เห็นสวิตช์ไหม ให้เอามันมา เอาสวิตช์มา แล้วก็ นำบล็อกไม้พืช มันมักจะหายาก แต่ว่า นี่ แล้วก็นี่ อันนี้ไม่เกี่ยว ที่มา เอาอันนี้มาเผื่อ แล้วก็นำตอของต้นซากุระมานะคะ เอามาปุ๊บ ก็เอาใบมันมา เอาใบมันมาเสร็จ ก็แค่นี้แหละ เออจริงสิ ต้องเอารั้วมาด้วย รั้วไม้ป๊อปล่า แบบนี้ มาเดี๋ยวจะสอนวิธีทำเลย แต่ต้องวัดขนาดก่อน มาใกล้ๆกันเลยแล้วกัน ขยับหน่อย นี่สอง ลงไปข้างล่างให้เจาะทะลุเบดล็อกลงไป แล้วก็วางสวิตช์ นี่ได้ประมาณนี้ ตรงนี้ ทุกคนมันจะกระตุกนิดหน่อย เอ้ย เท่ากันแล้วเห็นไหม หลังจากนั้นก็ใช้บล็อกนี้บล็อกเดียวโยนสวิตช์ทิ้งไป ใช้อันนี้ แบบนี้ ทำแบบนี้ ทำตามได้นะ แต่มันจะแหลกหน่อย สำหรับโทรศัพท์ใครไม่ค่อยดีก็อย่าทำนะคะ ก็จะทำให้โทรศัพท์พังได้เลย อย่างตะกี้นะคะ คือของฉันมาทำได้ ให้คุณหยิบพลั่วทองมา <coughs> หยิบพลั่วทองมา หยิบมา พลั่วทองได้แล้ว ขุด ระวังออกเขต ถ้าหลุดออกหน้าเขตเราลำบากเลย เรียบร้อย คือแปะอย่าแปะทีเดียวทั่วนะ เพราะเราจะทำเป็นกระจกใส เพราะ ทำให้มองเห็น คือ ทีแล้วก็ทำแบบเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูตัวแบบนะว่าเรา อันนี้คือการตกแต่งคร่าวๆ คร่าวๆจริงๆ อันคือห้องนอน คือซึ่งเล็กมากอยู่ใต้บันได แล้วทีนี้เวลาคนเดินมาบันไดหักปุ๊บเหยียบหน้าคน เอาใบซากุระมาแปะตรงนี้ เว้นสองช่องนี้ไว้ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รู้ว่าฉันจะทำแบบ <coughs> ช่วงนี้เสียงแหบ ไม่ค่อยได้พากย์ ตัดส่วนเกินออกไป แล้วหลังจากนั้นก็ทำทางขึ้น ทางขึ้นมาทำยากหน่อยนะ เพราะบางทีมันชอบคว่ำ <laughs> มันยากตามตรงนะ นี่ ไปดูตัวแบบ ได้แล้ว แป๊บหนึ่งละ คลิปนี้มันจะนานหน่อย ลืมสอน ปรับเงาน้ำกับเงาแสง ให้ทุกคน กดไปตรงนี้ เห็นรูปข้างบนตรงนั้นไหม กดไปกดตั้งค่าเกม แล้วกดคำว่าขั้นสูง อันนี้ต้นไม้เป็นเหลี่ยม พี่ปรับเป็นหมวกหนา พื้นผิวน้ำ นี่ แสงเงา เรียบร้อยนะต้องออก จากแมปเข้าใหม่ หรือจะทำข้างนอกแมปก็ได้ไม่ว่า มันทำได้ เดี๋ยวจะตัดไปตอน เดี๋ยวจะอันเนี้ย ลืม อ๋อจำได้ละ เดี๋ยวจะตัดไปตอนวางกระจกเสร็จนะ เสกมาเลย ว่าแต่น้ำอยู่ไหน โอ้ สิ่งถูกสับ วางให้ทั่วบ่อเลย ต้องทำให้ทั่ว จนกว่าน้ำจะนิ่ง นิ่งแล้ว นี่เห็นไหม มันเริ่มเหมือนกันแล้ว แต่แค่ขนาดต่างกัน มันทำได้หลายขนาด ซึ่งที่จริงตรงนี้ต้องเป็นที่วางซากุระด้วยซ้ำ แต่ช่างเถอะ ถ้าใครมีกระทงแล้วก็เอามาใช้เลย กระทง จอกแหน ใบบัว ดอกบัว แล้วก็เดี๋ยวจะตัดไปตอนวางเสร็จ วางยังไงก็ได้ นี่ สวยกว่าเดิม ขออนุญาตเก็บเศษกระทงแป๊บ ทุบไปตั้งหลายอัน ลง ไปปุ๊บ ไอ้ดอกบัวมันก็ทะลุได้ละ จอกแหนล่ะ ไม่ชนแล้ว โอ้ลืม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ในนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตกแต่ง แต่อันนี้จะปล่อยให้เป็นบ้านร้างแล้วกัน ไว้ให้คนมาอยู่ ให้คนตกแต่งเอาเอง กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย